ไปต่อกันที่กรณีที่เกิดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยตำรวจกำลังเร่งไล่ล่าตัวผู้ต้องหาคดียาเสพติดนะคะที่เขาก่อเหตุกระโดดจากรถไฟหนีไปพร้อมกับกุญแจมือค่ะมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่ตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นเบาะแสชิ้นสำคัญนะคะขณะที่ผู้ต้องหาเนี่ยได้ขโมยเสื้อของชาวบ้านเปลี่ยนไปเป็นเสื้อสีชมพูตัวนี้แล้วก็กางเกงขาสั้นสีดำแล้วก็ยังขโมยรถจักรยานยนต์ Honda Wave สีแดงดำทะเบียนกไก่วแหวน5740สุราษฎร์ธานีซึ่งเป็นรถของชาวบ้านที่จอดเสียบกุญแจทิ้งไว้ขับหนีไปในพื้นที่ถนนสายล่างอำเภอท่าชนะสุราษฎร์ธานีค่ะหลังจากที่ช่วงตี 4ที่ผ่านมาสภ.ท่าชนะได้รับแจ้งว่ามีผู้ต้องหาคดียาเสพติดถูกจับได้ที่ประเทศเมียนมานะคะอยู่ระหว่างเดินทางโดยรถไฟเพื่อนำตัวส่งไปที่สภ.เขาชัยสนจังหวัดพัทลุงแล้วหลบหนีการควบคุมตัวค่ะทราบชื่อคือนายอัธสิทธิ์อายุ31ปีสูง175เซนติเมตรรูปร่างสูงนะคะผิวดำแดงผมสั้นเกรียนแล้วก็มีรอยสักตามตัวขณะที่หลบหนีเนี่ยมีกุญแจมือติดไปด้วยก็คาดว่าหลบหนีไปช่วงเวลาประมาณตี 3:30ค่ะระหว่างสถานีรถไฟท่าชนะและสถานีรถไฟชัยยาซึ่งตอนนี้ตำรวจกำลังระดมกำลังเร่งติดตามตัวผู้ต้องหาคนนี้อยู่นะคะ
ครับ